สวัสดีครับผมพบกับทางอุดครับ วันนี้มาตกระยองเลยพี่น้อง อยู่เขาเอิ้นหยังอควาเรียมบ่ศูนย์แสดงพันธุ์สัตว์ ของกรมประมงระยองพี่น้อง พอดีมาเห็น ชาวประมงเพิ่น หาปลาขึ้นมาบ่ครับนี่แม่นบ่
ดูก่อนจ้า
เพิ่นขายหยังแหน่บุนี่ครับ
มีหอยหลายอย่างเลยค่ะ
เดี๋ยวไปชมกันนะครับเนาะ
ถามคุณใช่ไหม
ว่าเพิ่นขายหยังนะครับผม
เอาข้าวไหม
ถ่ายวิดีโอไว้เด้อครับเด้อ ถ่ายได้บ่
ดูก่อนจ้า
มีหอยคางมีหอยนางรมหอยพิมหอยแมงภู่ลวกแล้วก็ปลาหมึกแห้งค่ะ
หอยสดๆเลยเนาะ
สดๆเลยค่ะอันนี้สดธรรมชาติหาเองเลยค่ะ
ค่ะ
หาจากขึ้นจากเรือนี่เห็นบ่
หาเอง ค่ะค่ะ
ปลาหมึกแห้งก็มีนะพี่
โอ้ย หมึกแห้ง
หมึก
หมึกแห้งขายไม่แพงนะคะ
แล้วก็หอย ลวกก็มีค่ะ
เฮ็ดให้สดๆเฮ็ดให้กินพร้อมเลยตัวนี้
อันนี้พร้อมเครื่องมีจานมีช้อนให้ด้วยจ้ะ
ปลาหมึกถุง200เองพี่อ๋อแล้ว
นี่เป็นเลยค่ะ
ตัวไหน
เนี่ยตัวเนี้ยอันนี้150
โอ้ถูกอยู่เด้นี่เนาะ
ของหนูถูกนะ
ถูกเขาขายถูกแล้วทำ
ทำเองใช่ไหม
ของหนูทำเองจ้ะ
อร่อยใช่ปลาหมึกคนบ้าน
ทำเอง
ถ้าพี่จะเป็นกิโลก็ได้โล700เดี๋ยวหนูไปเอาให้แป๊บเดียวตอนเนี้ย
ทำ
ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกดูก่อน
จ้ะ เนี่ยพี่ลดได้ลดไปถูก
อันนี้มันเป็นถุงกี่ขีดอ่ะ
3 ขีดจ้ะ
3 ขีดโล700
โล700ถ้าเป็นโลถ้าหนูขายหนูก็ต้องใส่อย่างเงี้ยพี่เพราะหนูลดได้ 180ไง
สาม 3ขีดมันตกขีดเท่าไหร่
หนูก็ไม่มันตกขีดเท่าไหร่ไว้กุ้ง
หืม
ตกขีดเท่าไหร่วะ
อันนี้3
อะไรอ่ะ
ขีด
มันตกเอาขีดแล้ว 60
6 3 18 60 บาท
จ้ะ
2,500
60 180ก็หนูถ้าลดได้180ไง
อันนี้เขาอะไรครับเนี่ย
หอยพิมพ์ ลวกแล้วค่ะ
หอยพิมพ์
อ่ะอันนี้หอยคางค่ะ
เราไม่เคยกินหอย
เนี่ยอย่างแบนนะสวย
นี่
พิมพ์
ชิมได้นะคะ ลวกแล้วค่ะ
โอ้
อันนี้สุกแล้วค่ะ
เอาเลยครับชิมเลย
อันนี้ซื้อกลับบ้านได้เลยค่ะไม่ต้องแช่น้ำแข็งเนี่ยมันจะอ้าปากของมันเอง
ไม่ตาย
ไม่ตาย
อันนั้นขายยังไงหอยคาง
โลละ 100ค่ะ
โลละ
เนื้อเยอะเนี่ยพี่ลองดูเลยเนี่ย
100 หอยคาง
ไม่ได้ตายกันน่ะ
จะโดน เนี่ยมันไม่ตายนะคะ
หอยคางยักษ์
เนี่ยมันนี่
มันเป็นที่
อันนี้หอย
หอยพิมพ์ค่ะ
พิมพ์
ค่ะ
ราคาเดียวกัน
อันนี้โลละ70 3 โล 200ค่ะ
3 โล 200
ค่ะ อันนี้ก็ไม่ต้องแช่น้ำแข็งเพราะแช่น้ำแข็งแล้วมันจะตายค่ะ มันอยู่ได้3 วันนะคะเนี่ย
ผมจะกลับ วันที่21วันนี้วันที่เท่าไหร่วะ
ค่ะ วันนี้วันที่อะไรไม่รู้
วันนี้วันที่ 19
19
9 2 วัน
20 21 22
ลืนนี้ ใช่ปะ
21 21 22ถึงอุดรใช่ไหม
อยู่ได้ค่ะเนี่ยไม่ต้องใช้น้ำแข็งเราเปิดปากถุงเอาไว้ค่ะอย่ามัด สนิทมันหายใจไม่ออก
เนี่ยอย่างเนี้ยสวยถ้าพี่จะเป็นโลครึ่งโลก็ได้เดี๋ยวช่างให้ครึ่งโลมันก็350
ครับครับ เดี๋ยวจะช่วยซื้อเดี๋ยวให้เขาดูอันนี้ก่อนนะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
อะไรนะเด็กเขาอยากจะมาดูไอ้
ดูปลา
แสดงเนี่ยเขายังไม่เปิด
อ๋อวันนี้มีแสดงเหรอ
แสดงไหม
ไม่มีเนี่ย
ไม่มีเหรอ
มีแสดงปะ ก็มีแต่ดูปลาเลยเนาะ
มีแต่ดูปลา
เขาเข้าให้ดูได้ใช่ไหม
ได้จ้ะ
เดี๋ยวยังไม่ได้เข้าที่พักเลยนี่ว่าจะดูนี่ก่อนเดี๋ยวเข้าที่พัก
<laughs>
อ๋อแล้วออกไปอีกไหมครับนี่
คะ
ออกทะเลอีกไหม
ไปแล้วไปดำหอยแล้วค่ะ
อ๋อไปดำหอย
อันนี้หอยแบบนี้แฟนหนูจะดำเอง แต่ถ้าเกิดเป็นหอยนางรมหนูจะหาเองค่ะ เดี๋ยวน้ำลงหนูก็จะลง
อ๋อ ครับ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 
ค่ะ ไปเคาะตามหินตามโขดนะคะ แล้วเราก็มานั่งแกะ
อืม
จ้ะอันเนี้ยแบบนี้ยังไม่ได้แกะค่ะ อันนี้ยังเป็นๆอยู่หอยนางรม
หอยนางรม
ค่ะ
ไอ้แกะแล้วนี่
มี100พร้อมเครื่องแล้วก็มี150แล้วก็มี200ค่ะ
แกะเองที่นี่เลย
แกะใหม่ๆเลยพี่เนี่ยดูน่ะ
แกะใหม่ๆหอยนางรมธรรมชาติไม่ได้เลี้ยงเลยค่ะ
โอเคโอเค
เพราะที่นี่วันต่อวันแกะ
ครับครับ
ไม่เหมือนข้างนอกเราไม่ได้แช่เราแกะแล้วก็เราใส่
โอเคเดี๋ยวช่วยเนาะอันนี้เขาเรียกอะไรนะ
ค่ะ
ที่นี่เขาเรียกประมง
ที่ดูปลาก็เอา
เขาเรียกอะไรเขาเรียกอะไรประมงอะไรเนี่ยลุง
เอ้ยนาเล็กที่นี่เรียกอะไร ประมงแหลมเทียนค่ะที่ดู
แหลมเทียน
ประมงแหลมเทียน
ปลา
พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำอะค่ะ
พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำเอ้าผู้ใดผ่านไปผ่านมาได้ครับเด้อ
ค่ะ เอา
แถวนี้ก็มาแวะได้ครับผม
นี่เราลง
มี
เนี่ยพี่ก็ลงเนี่ย
เลยเนี่ยเหรอ
มี
เขาลงเราเลยเหรอ
จ้าใช่เลย
อันนี้เขาเห็นหน้าหนูปะเนี่ย
เขาเรียกอะไรนะ
เห็นเนี่ย
ตายแล้ว
มีชาวประมงเรานี่แหละ หาปลาเนาะ
ค่ะ
หาหอย
อันนี้แฟน
แบบสดๆครับ
หนูดำค่ะ เป็นหอยหลายหลายๆอย่างค่ะแล้วก็หอยนางรมหนูจะหาเอง
ครับ สดๆเลย
ต่อยเองแกะเองขายเองเลยค่ะ
เออ ครับผม
เอาเต็มที่
เออ โอเคขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ครับ <laughs> ขอบคุณ FC แฟนคลับที่รับชมนะครับผมผิดพลาดประการใด
มีหอยมีหมึกขายนะจ๊ะมีหอยหลายอย่างเลยจ้ะมาดูก่อนจ้า
ขอโทษขออภัยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยเด้อ ไว้พ้อกันคลิปหน้าครับผม คลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ
เก็บหอยนางรมหน้าค่ายอะเปียก